และในตอนนี้นะครับ map ปากกาเขาก็ได้มีการอัปเดตแล้ว ซึ่งชื่ออัปเดตในครั้งนี้นั่นก็คือ Die Race to Space ซึ่งถ้าฟังจากชื่ออัปเดต map แล้วน่าจะเป็นอัปเดตที่เกี่ยวกับอวกาศอย่างแน่นอน ปากกาที่เราจะตามหาในวันนี้น่าจะอยู่ในอวกาศซะส่วนใหญ่ ซึ่งอัปเดตในครั้งนี้นะครับเขาก็ได้เพิ่มปากกามาอีก เจ็ด แท่งนะฮะ แล้วก็จะมี base พิเศษนะ ซึ่งจะเป็น base ที่เหมือนเป็นการ co กันระหว่าง map กับอีก map หนึ่งนั่นเอง เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าปากกาที่เขาเพิ่มมาใหม่มีอะไรกันบ้าง ซึ่งปากกาที่เขาเพิ่มมาใหม่นะฮะจะเริ่มจาก hard เลยนะ แบบว่าอัปเดตใหม่ทีนี้แบบอ้อยหายากๆไปเลยโดยปากกาชิ้นนี้นะก็คือ Comet Marker นะฮะหรือว่าปากกาอุกกาบาตดาวตก ปากกาแท่งนี้เนี่ยจะปรากฏอยู่ในที่ที่คุณก็รู้ว่าปรากฏอยู่ที่ไหนอ่าถ้าพูดถึงดาวตกก็ต้องพูดถึงอวกาศท้องฟ้าอะไรอย่างนี้ และปากกาแท่งต่อไปก็จะเป็น Moonstone Marker นะครับคำใบ้อยู่บนดวงจันทร์ อันนี้เป็นเกร็ดความรู้เล็กน้อยๆนะครับ Moonstone ก็เป็นชื่ออัญมณีอีกแบบหนึ่งนะที่แบบว่ามีลักษณะคล้ายๆกับดวงจันทร์อะไรประมาณนี้เนาะและต่อไป Rainbow Road Marker คำใบ้ Shooting Star ดูเหมือนว่าเขาจะเพิ่มปากการะดับ hard มาสามแท่งนะครับ แล้วก็ต่อไปเป็นปากการะดับ Insane โอ้ปากกาเออ Melding Marker โอ้โห เป็นปากกาที่แบบยังกับเป็นพลังซูเปอร์ไซย่าเลยนะ แต่เป็นแบบสีม่วงอะไรอย่างงี้คำใบ้อยู่บนก้อนเมฆเป็นระดับ Insane ด้วย ตัวนี้น่าจะเก็บยากในระดับหนึ่งเลย Stardust Marker นะครับคำใบ้นายต้องการอุปกรณ์เพื่อที่จะเปิดท่อ และปากกาต่อไปก็จะเป็นปากกา Viridian Marker นะครับคำใบ้อยู่ในแลบบนอวกาศ แต่ดูลักษณะแล้วแบบธรรมดามากเลย เป็นปากกาสีเขียวธรรมดาแต่ว่าดันไปอยู่บนอวกาศซะงั้น อาจจะอารมณ์แบบว่าไปอวกาศต้องบันทึกข้อมูลต่างๆ อะไรอย่างนี้เนาะ ก็เลยต้องพกปากกาไปแต่ดันเป็นปากกาสีเขียว และปากกาสุดท้ายนะก็จะเป็น Chomix Marker ซึ่งอันนี้เป็นปากกาที่เหมือนจะเป็นปากกาที่collab กับ map Find the Chomix นั่นเอง ก่อนที่เราจะไปตามหาปากกาบนอวกาศรู้สึกว่าไอ้ปากกาที่เขาอัปเดตใหม่เนี่ยมันจะมีอยู่สองแท่งนะที่จะไม่ได้อยู่บนอวกาศก็จะเป็นก็จะเป็นอันนี้นะครับ Melding Marker อันนี้บอกแล้วอยู่บนก้อนเมฆก็น่าจะอยู่บนโลกนี้แล้วก็ Chomix Marker อันนี้เขาบอกว่าให้เราไปเล่นใน Find the Chomix นะครับเพื่อไปเก็บโอเคก็จะมีปากกาสองแท่งนะที่จะไม่ได้อยู่ในอวกาศงั้นเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปเก็บ Melding Marker ดีกว่า ถึงแม้ว่า Melding Marker จะเห็นเป็นระดับ Insane แต่ว่าเอาจริงๆเก็บไม่ได้ยากขนาดนั้นนะครับเผลอๆน่าจะเป็นระดับ hard ซะมากกว่าด้วย ก่อนอื่นนะครับให้เราไปที่เตาผิงตรงนี้นะครับเพื่อที่จะได้ขึ้นไปบนท้องฟ้า ปึ๊บอ้าวกระโดดเลยเอาใหม่เข้าไปเตาผิงใหม่นะครับแล้วก็นับในใจหนึ่งถึงห้า หนึ่ง สอง สาม สี่หลายคนจะสงสัยว่าทำไมต้องนับในใจหนึ่งถึงห้าด้วยนะครับก็เพราะว่าเวลามาโหลดวาร์ปมันใช้เวลาห้าวินะในการโหลดวาร์ปใหม่ก็ปึ๊บนี่ก็กระโดดขึ้นไปต่อไปนะให้เราปีนไปที่เอ่อที่พาเราไปบนท้องฟ้าฮึบ ปึ๊บ โอ้ ดูเหมือนว่าการวาร์ปบนท้องฟ้าจะเพิ่มเอฟเฟกต์อะไรนิดหน่อยนะ เพิ่มเอฟเฟกต์ transition ต่อไปนะครับที่ที่ปากกา molding อยู่นะครับจะอยู่ตรงตรงมุมเออปากกาก้อนเมฆตรงนี้นะครับ ให้เราเดินมาที่มุมตรงนี้ จากนั้นให้เรากระโดดไปที่เมฆข้างหน้านี้นะฮะ เมฆขลาล่อแก้วไปแล้วปึ๊บอ่า ซึ่งวิธีการโดดก็ต้องโดดจากมุมมุมตรงนั้นนะครับ ตรงนี้ก็ดูเหมือนจะโดดยากอยู่เหมือนกัน ต่อไปก็ให้เรากระโดดไปที่ก้อนเมฆข้างหน้านะครับ ปากกาชาลาเฮดชาลาอยู่ข้างหน้านี้นะครับ นี่รู้สึกว่าจะนอนคว่ำอยู่ด้วยนะไหนๆกำลังทำอะไรเนี่ย ฉันกำลังฝึกพลังใหม่อยู่ เออ ฉันต้องเป็นปากกาที่เก่งๆให้ได้เลย โอเค จากนั้นก็เล็งดีๆนะครับ ปึ๊บ หนึ่งสองปึ๊บปึ๊บ
It was at this moment that Nathan knew. He fucked up.
อ้าว อ้าว นึกว่าเก็บได้ อุตส่าห์ไปแอบซ้อมมาเนี่ย มาเริ่มกันใหม่ดีกว่านะครับ เริ่มจากให้เรามาที่มุมมุมก้อนเมฆตรงนี้นะครับ แล้วก็ทำการกระโดดเอชโอเค ถ้าเห็นภาพเมื่อกี้มันจะดูเหมือนไม่ถึงใช่ไหม จริงๆมันถึงนะ แต่ว่าอาจจะแบบเสียวๆนิดนึง เพราะว่าเรากระโดดเหยียบปลายก้อนเมฆอะไร เอาใหม่นะ รอบนี้ต้องเก็บชาร่า เฮดชาร่าให้ได้อ่ะหนึ่งสองฮึบปึ๊บยังยังยังหนึ่งสองฮึบปึ๊บ เย้ได้แล้วปากกาชาลาเฮดชาลาต่อไปครับเดี๋ยวเราจะตรงไปที่อวกาศเลย แต่ว่าก่อนที่เราจะไปที่อวกาศนะครับ เราต้องไปหยิบประแจก่อน ซึ่งประแจมันอยู่บ้านหลังไหนนี้ ผมจำไม่ได้แล้ว บ้านหลังนี้หรือเปล่านะ นี่ไงเจอแล้ว หยิบประแจก่อน อ่ะเรียบร้อย จากนั้นนะครับให้เราตรงไปที่โรงงานเพื่อที่จะไปอวกาศ เงียบกระโดด แล้วก็ไปที่จรวดปึ๊บ แล้วเราก็โผล่มายังดาวอังคารนั่นเอง ตรงนี้มีปากกาจรวดอยู่ด้วย โดยปากกาต่อไปที่เราจะไปเก็บนะครับ จะอยู่ในแลบบนดาวอังคารตรงนี้ ให้เราเดินเข้าไปในแลบปึ๊บ จากนั้นให้เราตรงมาตรง เออเดินเข้ามาแล้วก็ตรงมาทางน่าจะขวาหรือซ้าย ตรงมาทางนี้แหละนะ แล้วตรงนี้มันจะมีท่ออยู่ให้เราเอาประแจที่เราเสียงอะไรอ่ะ ให้เราเอาประแจที่เราเพิ่งเก็บได้งัดท่อตรงนี้ แล้วก็คลานเข้าไปโอะซึ่งตรงนี้มันจะเหมือนจะมีเขาเรียกว่าไงดีแรงดึงดูดอะไรบางอย่างเออไม่ใช่แรงดูดเขาเรียกว่าเหมือนเป็นแรงเออมันเป็นแรงดึงดูดจริงๆนะมันดูดเราอยู่เออตรงนี้แนะนำว่าอย่า sprint เลยดีกว่า เพราะถ้า sprint อาจจะกระโดดพลาดหรือเปล่าไม่รู้แต่ฮึบเราต้องฮึบเราต้องต้านแรงดึงดูดอึบแล้วก็เก็บอ่าแล้วเราก็ได้ Stardust Marker อย่างง่ายดายโอ้ Stardust Marker เป็นระดับ insane นะแต่เป็นระดับ insane ที่เก็บง่ายเหลือเกิน และปากกาแท่งต่อไปที่เราจะไปเก็บนะครับ ก็จะอยู่ตรงนี้นะฮะ ตรงลูกศรตรงนี้ไปวิ่งไปเลยดีกว่า ซึ่งสถานที่เราจะไปเก็บปากกาชิ้นต่อไปนะ มันจะอยู่เอ่อแถวแถวพื้นเรียกว่าดีเพดานผนังดาวอังคารตรงนี้ปึ๊บ อ่าเราก็จะเบียดตัวแล้วเราก็จะมาเจอกับเขาเรียกว่าระบบสุริยะจักรวาลจำลองจำลองหรือเปล่าไม่รู้แต่ว่าที่นี่ก็เป็นอะไรที่แบบว่าดูโอเคมากต่อไปนะฮะให้เราไปที่วิสอะไรเนี่ย Whimsical Star เพื่อที่เราจะได้วาร์ปไปยัง Rainbow Road Rainbow Road นะฮะเป็นด่านเอ่อใน Mario Kart นะฮะก็วิธีการไปเก็บเอ่อปากกา Rainbow Road ก็ให้เรา speedrun วิ่งไปฮึบวิ่งตามเส้นทางสายรุ้งนี้โอ้โหมันช่างเป็นอะไรที่สวยงามมาก นี่เราจะไปแบบรวดเดียวแบบไม่ตกให้ดูฮึบวิ่งปึ๊บกระโดดฝ่าฟันเงียบแล้วก็อ้อ ว่าจะไปแบบรวด ว่าจะไปแบบรวดเดียวซะหน่อยมัวแต่ชื่นชมแมปอยู่เงี้ยเงี้ย แว้นไปเลยเออชึบกระโดดฮึบปึ๊บแล้วก็กระโดดตรงนี้ฟาบไปเลย อื้อกระโดดฟาบแล้วก็กระโดดอีกทีนึงแล้วก็ตรงนี้มันจะมีกับดักให้เรากระโดดฮึบฮึบจริงๆเราเดินเดินเบรกเบรกได้แต่เราจะไปอย่างต่อเนื่องเพื่อความว่องไวเพราะเรายังมีปากกาอะไรอีกหลายอย่างที่ต้องเก็บเอ้ยตัวนี้เป็นสายรุ้งทึบมันทำให้เรานืดฮึบและเราก็มาถึงกับปากกา Rainbow Road บอกเลยเป็นปากกาที่เก็บง่ายเหมือนกันนะเนี่ยเท่เรียบร้อย Rainbow Road โอ้โหเป็นปากกาที่แบบตกแต่งผูกโบซะสวยงามอันนี้จะเป็นปากกาสำหรับผู้หญิงแน่นอนปากกาที่เราจะเก็บต่อไปนะจะเป็นปากกาดาวตกนะซึ่งตามชื่อเลยปากกาดาวตกฉันคือดาวอังคารเอ๊ะดาวพูดได้เนี่ยซึ่งวิธีการเก็บปากกาดาวตกนะเราจะต้องรอช่วงเวลาที่ดาวตกจะมานะครับจริงๆเราก็ไปดวงจันทร์ก่อนได้นะแต่ผมอยากจะเก็บดาวตกก่อนอ่ะแล้วเราก็รอนะฮะเฮ้ยมาแล้วฮึบนี่พอดาวตกมาปุ๊บให้เรารีบกด E แล้วเราก็จะเจอกับ Comet Marker ซึ่งเป็นปากกาที่ค่อนข้างจะสวยงามเลยทีเดียวนะเป็นปากกาแบบลายจักรวาลอะไรอย่างนี้แล้วก็ตกแต่งด้วยออร่าดาวตกและปากกาต่อไปที่เราจะเก็บนะฮะก็จะเป็นปากกา Moonstone นั่นเอง ว้าดาวตกผ่านไปอีกแล้วนะฮะต่อไปเราไปที่ดวงจันทร์นะฮะอันนี้ดวงจันทร์จริงเหรอเนี่ยหน้าตาไม่ค่อยเหมือนดวงจันทร์เลยดวงจันทร์ดาวไหนเนี่ยและเราก็โผล่มายังดวงจันทร์เรียบร้อยแล้วนะครับโอ้เราสามารถมาดวงจันทร์ได้โดยที่ไม่ต้องใส่ชุดนักบินอวกาศซึ่งวิธีการเก็บ
Oh my god.
Moonstone นะครับเราจำเป็นจะต้องเก็บคริสตัลบนดวงจันทร์ก่อน ฮึบนี่หลังจากที่เราเก็บคริสตัลบนดวงจันทร์ได้แล้วต่อไปเราขึ้นไปที่ภูเขาลูกนี้นะฮะ ฮึบปึ๊บกระโดดอืมมีทางปีนอื่นไหมปึ๊บปึ๊บโอเคเด้งอึ๊บอ่าจากนั้นนะให้เราทำการเอ่อกดปุ่มตรงนี้ ปึ๊บแล้วจากนั้นให้เราเอ่อรอปืนใหญ่เลเซอร์นะฮะยิง ยิงอืมอย่างนั้นยังไงล่ะหลังจากที่เลเซอร์ได้ทำการยิงแล้วนะฮะตรงนี้ก็จะเรียกว่าเหมือนเป็นการเปิดรูถ้ำนะฮะแล้วเราก็จะพบกับนี่ Moonstone Marker อืมเป็นปากกาที่ วุ้งฟริ้งฟุ้งฟริ้งมากเป็นการหาปากกาที่อลังการดีนะถึงขั้นต้องใช้เลเซอร์เลยเนี่ยกลับไปที่ระบบสุริยะของเราต่อดีกว่าปากกาที่เราจะเก็บชิ้นต่อไปนะครับก็จะเป็นปากกาเออ Viridian Marker นะครับซึ่ง Viridian Marker เขาบอกว่าอยู่ใน Space Laboratory หรือห้องแลบบนอวกาศอันนี้ต้องขอบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่าไอ้ Viridian มันอะไรนะไม่ใช่อะไรนะ Viridian ใช่ต้องขอบอกไว้ก่อนเลยครับว่าปากกา Viridian เนี่ยเป็นปากกาที่ค่อนข้างที่จะปวดหัวเลยทีเดียวนะครับปวดหัวในการหาที่ไม่ใช่แบบโอ๊ยมันหายากอะไรอย่างนี้นะเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่ามันจะน่าปวดหัวยังไงก่อนอื่นเราต้องหาแลบไอ้นี่ก่อนอ่ะเจอแล้ว Gravity Lab มีหน้าโทรด้วยซึ่งวิธีการหา Viridian Map ก็ Viridian Map อะไร Viridian Marker ก็ค่อนข้างจะมีความเออ Inception นิดนึงนะก่อนอื่นให้เรา flip ตรงนี้ก่อนโอ้ แล้วก็ ปึ๊บ นี่แหละมันน่าปวดหัวตรงนี้แหละนะครับมันจะเป็นแบบแบบมันจะหมุนไปหมุนมาอะไรประมาณนี้อ๋อ เริ่ม flip ใหม่ขออนุญาตเอา spin ออกแล้วกันเดี๋ยวกระโดดไม่ผ่านหมุน มันก็จะมีความ Inception หน่อยๆนะ ปึ๊บ โอเคจากนั้นก็ ให้เราปึ๊บ ปรับเขาเรียกว่าดีหมุนสถานีไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าเราจะไปถึงจุดหมายปลายทางแล้วก็เฟียบ เรียบร้อยจากนั้นตอนนี้ก็ยังพาครัวแล้วก็มากดพาเนลตรงนี้ปึ๊บแล้วก็หมุนอีกทีหนึ่ง ปึ๊บ ลงตรงเป้าพอดีแล้วก็น่าจะให้กดปุ่มตรงนี้ต่อแล้วก็หมุน พลิกปั๊บ โอเคแล้วก็ต้องพาครัวไปกดพาเนลตรงนู้นแต่ความยากอยู่ตรงที่ว่าถ้าเกิดว่าเราพลาดแม้แต่นิดเดียวเราต้องเริ่มไปหมุนใหม่
Oh my god.
ซึ่งเราคงจะไม่อยากหมุนใหม่อย่างแน่นอนเพราะว่ามัน น่าปวดหัวเหลือเกินแอะ แล้วก็ flip อีกทีหนึ่งทำไมเหมือนเรา flip ไป flip มา flip มาที่เดิมไหมเนี่ย flip ตรงนี้อีกทีหนึ่งเอ๊ะเหมือนเราเอ๊ะเหมือนเรา flip ผิดนะเนี่ย ไม่เป็นไรเราก็หมุนไปเรื่อยๆโดดโดดจึ๊บแล้วก็เออชึดแล้วก็อืมดูเหมือนเราเราจะเห็น Viridian Marker ตรงนี้แหละหลังจากนั้นให้เรา flip ตรงนี้ แล้วก็ ฮึบไปข้างหน้านั้นเอ้ยไปปึ๊บเรียบร้อย โอเคจากนั้นให้เรา flip อีกทีหนึ่ง ฮึบ แล้วก็ ลงมาตรงนี้แล้วก็ไม่รู้ไปไหนแล้วเราก็ต้องหมุน ปึ๊บ แล้วก็ อืด
What you say?
จานอา แต่ไปถึง flip ใหม่มาเริ่มจากการหมุนตรงนี้ก่อนปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บแล้วก็ flip ตรงนี้ เงียบ flip four five flip four four กระโดดปึ๊บปึ๊บแล้วก็หมุนตรงนี้กดปุ่มตรงนี้แล้วก็หมุนแล้วก็ เราจะลงตรงวงกลมแล้วเราก็หมุนอีกทีหนึ่งแล้วก็กระโดดข้ามตรงนี้ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บแล้วก็หมุน อยากให้เรารีบเดินหน้า อึ๊บโอเค แล้วก็ หมุนอีกรอบหนึ่งโอเค จากนั้นก็หมุนอีกรอบหนึ่ง ฮึบ ฮึบ ฮึบปึ๊บโอเคถึงแล้วอ่าจากนั้นก็เก็บอ่าแล้วเราก็ได้ Viridian Marker เอ้ยกว่าจะได้นี่ flip ไปหลายรอบอ่าเรา flip อีกทีนึงแล้วกันนะ ปึ๊บ ถ้าเรา flip ตรงนี้มันจะพาเราไปไหนอ๋อพาเรากลับบ้านนะฮะไม่ใช่กลับบ้านกลับไประบบสุริยะอะไรนะตอนนี้เราก็เก็บเอ่อปากกาที่อยู่ในอวกาศครบแล้วนะครับต่อไปเราจะไปเข้าแบบ Find the Chomix กัน ไปพาฉัน warp ทีตอนนี้นะครับเราก็อยู่ใน map The Chomix เรียบร้อยแล้วนะครับต่อไปให้เราไปที่เอ่อตรงนี้นะครับดินแดนเลโก้ตรงนี้ทำไมกราฟิกแปลกๆแฮะเราเดินมาที่ดินแดนเลโก้ตรงนี้นะครับนี่ตรงนี้มีปราสาทปากกา marker อยู่นะไหนๆก็มาแล้วไปทักทายเขาหน่อยสิสวัสดีไปเลยไปในปราสาทปากกา marker เลยโอเคได้เลยเราจะเข้าไปฟืบ หลังจากนั้นนะปากกานี้ก็จะมืดตึ๊บเอาแล้วก็สว่างช่วยฉันด้วยนะเพื่อนฉันถูกขังอยู่เกิดอะไรขึ้นเหรอเออเพื่อนของฉัน Chomix marker เขาถูกราชาปีศาจ marker จับตัวไป อ๋อโอเคได้งั้นเดี๋ยวฉันจะไปช่วยเองดูเหมือนว่าตรงนี้จะมีกุญแจอยู่นะฮะก็น่าจะเป็นกุญแจที่จะไปช่วยปากกา Chomix ที่ถูกเออปากกาปีศาจราชาปีศาจขังอยู่ซึ่งตรงนี้นะก็จะมี parkour อยู่ซึ่งบอกเลย parkour ตรงนี้ไม่ไม่ได้ยากอย่างที่ทุกคนคิดนะครับเป็น parkour ที่โดดง่ายๆเราจะผ่านไปรอบเดียวแบบจริงๆจังๆและฮึบปึ๊บโอเคแล้วก็กระโดดตรงนี้แล้วก็ ฮึบปึ๊บกระโดดฮึบตรงนี้แล้วก็ฮึบ ปึ๊บโอเคแล้วก็จากนั้นขึ้นตรงนี้นะครับแล้วก็กระโดดไต่หลังคาอู้ดูเหมือนนั้นนี่น่าจะเป็นแบบว่าน่าจะเป็นดินแดน marker เก่าแน่นอนอาจจะเป็นแบบยุคก่อนยุค Watchable Kingdom ก็เป็นได้หรือว่านี่เป็นเอ่อ Multiverse อีก Multiverse หนึ่งของเอ่อ map ตามหาปากกาอะไรก็เป็นไปได้นะอะไรก็ Multiverse ไปก่อนแล้วกันตอนนี้ปึ๊บแล้วก็กระโดดตรงนี้ ฮึบปึ๊บแล้วก็มาตรงนี้เออชึบ ฮึบกระโดดตรงนี้เราจะผ่านแบบไม่ตก ฮึบ ฮึบโอ้โอ้ใจเย็นใจเย็นฮึบปึ๊บโอเค แล้วก็มาตรงนี้ แล้วไปตรงนี้แล้วก็ปีนตรงนี้แล้วก็เออ ผ่านได้อย่างง่ายดายอู้ทำไมหน้าตาเป็นอย่างนี้เลยเนี่ยระวังเลเซอร์สีแดงด้วยนะเอ๊ะว่าแต่อาณาจักรโบราณทำไมถึงมีเลเซอร์แบบทันสมัยอย่างนี้ล่ะต่อไปนะข้างหน้าตัวนี้ก็จะมีเออแสงเลเซอร์นะฮะซึ่งดูขัดขัดกับเอออารยธรรมปากกาโบราณไงไม่รู้แต่ไม่เป็นไรนะจากประสบการณ์การเป็นสายลับ spy มาเออหลายปีเราจะผ่านเลเซอร์ตรงนี้ได้อย่างราบรื่นราบรื่นแน่นอน เออ ยังไม่ทัน <laughs> ราบรื่นนะประสบการณ์การเป็น spy หลายปีเราพังไม่เป็นท่า ก็ ฟึบ ปั๊บโอเคผ่านแล้วต่อไปก็ตรงนี้นะฮะการวางเลเซอร์ตรงนี้มีจุดบอดปึ๊บเราก็จะกระโดดข้ามยังไงล่ะแล้วไงต่ออ้าวแล้วเราก็ผ่านอย่างง่ายๆตรงนี้เลยเหรอโอ้ยเป็นการวางระบบรักษาความปลอดภัยที่มีช่องโหว่เยอะมากต่อให้ไม่เป็น spy ก็ผ่านได้และแล้วเราก็มาถึงณบัลลังก์ของราชาปีศาจ marker ว้าฮ่าฮ่าฮ่ายินดีต้อนรับสู่ปราสาทของข้ายังไงล่ะฉันคือราชาปีศาจ marker ผู้ปกครองเรา marker ในมิติแห่งนี้ว่าแต่เจ้ามาทำอะไรที่นี่เนี่ยอ๋อฉันจะมาช่วยเพื่อนของปากกา marker ที่นายจับตัวไปยังไงล่ะทำไมมันเบียวอย่างนี้ล่ะเนี่ยว้าฮ่าฮ่าฮ่านายกำลังตามหา Chomix marker อย่างนั้นเหรอเย่เย่เย่ใช่แล้วว้าฮ่าฮ่าฮ่าแกไม่มีทางเอาตัว Chomix marker ไปได้หรอกอืมอย่างนั้นเองเหรอฉันรู้ว่านายนะแอบยักยอกอะไรบางอย่างทำให้นายได้กลายเป็นราชาอืมฉันสงสัยเหลือเกินว่าบัลลังก์ใหญ่ขนาดนี้เนี่ยข้างหลังบัลลังก์มันจะมีอะไรกันนะ มีลูกกรงขังอยู่นะฮะแล้วเราก็ดูเหมือนจะเห็น Chomix marker ช่วยฉันด้วยฉันโดนจับใครก็ได้ช่วยฉันทีเออไม่ต้องห่วง Chomix marker ฉันมาช่วยนายแล้ว ปึ๊บ โอ้ขอบคุณมากแล้วเราก็จะได้ base Chomix marker มา จากนั้นก็ให้เรากลับไปที่เอ่อมิติ Find the Marker ของเรากัน ไหนดูซิเราได้ปากกาชออ๋อได้แล้วได้ไงหนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ดแล้วนะครับนี่ แจนแจนเอาไปไหนแล้วไม่ได้แล้วนะฮะสำหรับ Chomix marker โอเคสำหรับการตามหาปากกาในอัปเดตใหม่ในครั้งนี้ต้องขอตัวอำลาไปนี้ก่อนละกันนะครับก็ไว้เดี๋ยวในคลิปหน้าเดี๋ยวเราจะมาตามหา base พิเศษกันอ่าซึ่งบอกไว้แล้วก่อนเลยนะครับว่า base พิเศษนี่เป็นอะไรที่แบบว่า หายากยิ่งกว่าปากกาอีกอะเนี่ยโอเคสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันให้ด้วยนะอ่าโอเคไงสำหรับคลิปนี้ก็สายโยระนะครับบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้านะ